สะพานลอย ไฟจราจร Traffic lights.
红绿灯。
เพื่อนๆรู้ไหมคะ ว่าวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องใกล้ตัว เด็กๆอย่างพวกเราก็เรียนรู้ได้ เพื่อนๆรู้ไหมคะ ว่าอากาศที่เราหายใจมีตัวตนและสัมผัสได้ ที่สำคัญ อากาศจะเคลื่อนที่อยู่เสมอ และการเคลื่อนที่นี่ล่ะค่ะ ที่ทำให้เรารู้สึกว่ามีลมพัดเย็นๆ ยิ่งเวลาอยู่ชายทะเล ยิ่งสบายสุดๆเลยล่ะค่ะ ว่าแล้วก็อยากไปทะเลเหมือนกันนะคะเนี่ย <laughs> รายการวันแสนสนุกของกุ๋งกิ๋งวันนี้ กุ๋งกิ๋งจะชวนเพื่อนๆเข้าห้องวิทยาศาสตร์ ไปทำการทดลองสนุกๆเกี่ยวกับอากาศและน้ำกันค่ะ การทดลองนี้เหมือนเล่นมายากลเลยนะคะ เพื่อนๆต้องจับตาดูดีๆ มาค่ะ ตามกุ๋งกิ๋งไปเตรียมอุปกรณ์กันเลย สำหรับการทดลองวันนี้มีอุปกรณ์แค่สี่อย่างเท่านั้นค่ะ อย่างแรกก็คือกะละมังใบใหญ่หนึ่งใบ ขวดน้ำเปล่าสองใบ น้ำที่กุ๋งกิ๋งใส่ไว้ในเหยือกแบบนี้ กุ๋งกิ๋งใส่สีผสมอาหารไว้ด้วย เวลาทดลองเราจะได้เห็นชัดๆค่ะ แล้วสุดท้ายก็คือ ลูกปิงปอง การทดลองวันนี้ให้ทุกคนทายค่ะ ว่าถ้ากุ๋งกิ๋งวางลูกปิงปองไว้บนปากขวดแล้วคว่ำ ลูกปิงปองพวกนี้จะหล่นไหม ใครว่าหล่นยกมือขึ้น คนที่ไม่ยกมือแปลว่าไม่หล่นใช่ไหมคะ <laughs> เอาล่ะ เรามาเริ่มการทดลองกันเลย เริ่มจากเทน้ำลงในขวด เทจนถึงปากขวดเลยนะคะเพื่อนๆ จากนั้นนำลูกปิงปองมาวางไว้ที่ปากขวดแบบนี้ แล้วคราวนี้กุ๋งกิ๋งจะลองคว่ำขวดดูค่ะ เพื่อความปลอดภัย กุ๋งกิ๋งเอากระมังรองไว้ก่อนนะคะ <laughs> เรามาทายกันค่ะ ลูกปิงปองจะหล่นไหม กุ๋งกิ๋งจะเอามือออกแล้วนะ จับตาดูดีๆนะ ว่าลูกปิงปองจะหล่นไหม หนึ่ง สอง สาม ว้าว ลูกปิงปองไม่หล่นค่ะเพื่อนๆ แปลกมากเลยอะ ตอนแรกกุ๋งกิ๋งแอบคิดว่ามันจะหล่นซะอีก แต่ดูสิคะ ลูกปิงปองยังอยู่บนปากขวดอยู่เลย เอียงไปเอียงมายังไม่หล่นเลย สุดยอดไปเลยค่ะ อ้าว แล้วถ้าเราใส่น้ำไม่เต็มขวดล่ะคะ ลูกปิงปองจะยังอยู่บนปากขวดไหม เราไปทดลองกันเลยค่ะ เริ่มจากเทน้ำใส่ขวด ใส่แค่นี้พอค่ะ ไม่ต้องให้เต็มนะ จากนั้นทำเหมือนเดิมเลย เอาลูกปิงปองวางไว้ที่ปากขวดแบบนี้ พร้อมหรือยังคะ กุ๋งกิ๋งจะคว่ำแล้วนะ เรามาลุ้นกันว่า ลูกปิงปองจะหล่นหรือไม่หล่น หนึ่ง สอง สาม ว้าว ลูกปิงปองไม่หล่นเหมือนกันเลยค่ะ มหัศจรรย์มากเลย ตอนแรกก่อนการทดลอง กุ๋งกิ๋งก็คิดว่าจะหล่นทั้งคู่ซะอีก แต่ไปไปมามาลูกปิงปองยังอยู่บนปากขวดเหมือนเดิม พอได้อ่านได้เรียนก็เลยรู้ว่า ที่ลูกปิงปองไม่หลุดออกจากปากขวดทั้งที่เราคว่ำขวด ก็เพราะว่า มีแรงดูดระหว่างปากขวดกับลูกปิงปองค่ะ แรงนี้เราเรียกว่า แรงตึงผิวนั่นเอง แต่ถ้าเมื่อไรที่เราเผลอให้อากาศเข้าไปแทรกระหว่างลูกปิงปองกับขวด แรงตึงผิวนี้ก็จะหายไป แล้วลูกปิงปองก็จะตกลงมาค่ะ การทดลองนี้สนุกดีนะคะ เพื่อนๆทำแล้วลูกปิงปองหล่นหรือเปล่า <laughs> สัปดาห์หน้าเรามาสนุกกับการทดลองใหม่ๆกันนะ หากใครมีการทดลองที่น่าสนใจ ใช้อุปกรณ์ไม่มากและปลอดภัย ส่งมาชวนกุ๋งกิ๋งได้นะคะ แล้วกุ๋งกิ๋งจะมาทดลองให้ทุกคนได้ดูไปพร้อมกันเลย แล้วพบกันใหม่ในรายการ วันแสนสนุกของกุ๋งกิ๋ง วันพุธหน้า เวลาสี่โมงเย็น ทางช่องกุ๋งกิ๋งแฮปปี้เวิลด์สำหรับวันนี้กุ๋งกิ๋งไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ กดติดตามช่องของกุ๋งกิ๋งด้วยนะคะ